สวัสดีครับ พบกับ Cool KOM นะครับ วันนี้ Cool KOM จะมา แจ้งขั้นตอนวิธีการเลือกกิจกรรมชุมนุมในแต่ละเทอมนะครับ ใน 1 เทอมจะมีการเลือกกิจกรรมชุมนุม 1 ครั้งนะครับ เทอม 1 เลือก 1 ครั้ง เทอม 2 ก็เลือก 1 ครั้งนะครับ ขั้นตอนวิธีการครับ สามารถทำได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน และบน โน้ตบุ๊กนะครับ ถ้านักเรียนใช้ สมาร์ทโฟนนะครับนำสมาร์ทโฟนนั้นไปสแกน QR code นะครับ ระบบก็จะลิงก์ มายัง หน้า เว็บของนักเรียนนะครับ แบบนี้ เราก็ใส่ เลขประจำตัวนักเรียนของเราลงไปนะครับ ส่วนเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้ใส่เลข0จำนวน 13 ตัวนะครับ จากนั้นใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ที่ปรากฏขึ้นนะครับ จะไม่ได้เป็นชุดนี้เหมือนกันตลอดนะครับ มันจะสุ่มมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วรอสักครู่ครับ ถ้าถูก มันจะบอกว่าตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้นักเรียนมาที่ลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมนะครับ ตรงนี้ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงนะครับ จะมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ 5 ข้อนะครับสำหรับเงื่อนไข ที่สำคัญคือ ข้อ 3 ครับ นักเรียนลงทะเบียนเลือกชุมนุมได้ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เปลี่ยนชุมนุมได้ 1 ครั้ง แต่ต้องเปลี่ยนภายใน 15 วันแรกเท่านั้นนะครับ คือถ้าเคยเลือกไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนชุมนุมได้ 1 ครั้งนะครับ ก็คือภายใน 15 วันแรกนะครับ กดยอมรับข้อตกลง จากนั้นเลือกลงทะเบียนกิจกรรมนะครับ ระบบจะให้ใส่เลขประจำตัวนักเรียน นักเรียนก็ใส่เลขประจำตัวนักเรียนไป นะครับ จากนั้นเลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่เลข0จำนวน 13 ตัวครับ ใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ปรากฏนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนหรือมองไม่เห็นไม่ชัดก็ให้เปลี่ยนนะครับ โดยกดปุ่มตรงนี้ จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลครับ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลของเรา ถ้าถูกต้องกดดำเนินการต่อไปครับ ระบบจะบอกว่าเลขประจำตัวนี้ ได้เลือกชุมนุมไว้แล้วคือชุมนุมห้องสมุด คนนี้เคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ไม่ได้ให้เปลี่ยนตรงนี้ ระบบจะให้มาเปลี่ยนที่ จัดการข้อมูลลงทะเบียนตรงนี้นะครับ จัดการข้อมูลลงทะเบียน เราเคยเลือกชุมนุมห้องสมุดแต่อยากเปลี่ยนให้กดตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วเลือกกิจกรรมใหม่ อาจจะเปลี่ยนเป็นชุมนุมรักภาษาไทย เลือกแก้ไขข้อมูลครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเคยเลือกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งที่2เมื่อเราเปลี่ยนชุมนุมไปแล้ว ปุ่มสีฟ้าจะกลายเป็นปุ่มสีแดงคือไม่สามารถเปลี่ยนชุมนุมได้นะครับ คือจำนวนครั้งในการแก้ไขอันนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่2เปลี่ยนไปแล้วจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแจ้งขั้นตอนนะครับ วิธีการเลือกชุมนุมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้1ครั้งภายใน 15 วันแรก ในช่วงของการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้านักเรียนเลือกครั้งแรกแล้วไม่เปลี่ยนใจ ก็ไม่ต้องมาแก้ไขจัดการข้อมูลการลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกเสร็จแล้วก็คือเสร็จไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนเลือกกิจกรรมชุมนุมนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามกับคุณครูหัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ